มาถึงจุดนี้กันแล้ว แห่แชร์ทัวร์บ้านกกกอก พักบ้านลุงพล จากกรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เด็กหญิงวัย 3 ขวบที่หายจากบ้าน ก่อนถูกพบเสียชีวิตในสภาพเปลือยบนภูเหล็กไฟ บ้านกกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ห่างจากบ้านพักประมาณ 5 กิโลเมตร จนเป็นข่าวดังไปทั่วประเทศ แต่กว่า 3 เดือนแล้วก็ยังไม่สามารถจับผู้ก่อเหตุนั้นได้ ล่าสุดเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม บนโลกออนไลน์ได้เกิดกระแสแชร์ข้อมูลจากเพจดัง ที่ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า มาถึงจุดนี้กันแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องราวที่มีคนจัดทัวร์ไปบ้านกกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง บ้านของลุงพล เพื่อไปท่องเที่ยว เยี่ยมลุงพล นอนกางเต็นท์พร้อมอาหาร 3 มื้อ อีกทั้งยังพาเที่ยวตามรอยคดีไปยังสถานที่ต่างๆ ซึ่งมีราคา 1,300 บาท ถึง 3,900 บาท โดยภาพที่โพสต์มีข้อความระบุว่า ทัวร์บ้านกกกอก เยี่ยมให้กำลังใจลุงพล ท่านใดสนใจที่นั่งละ 1,300 บาท พร้อมที่พักกางเต็นท์บ้านลุงพล อาหาร 3 มื้อ พาชมสถานที่ภูเขาน้องชมพู่ ที่เขาหินเหล็กไฟ พร้อมขูดเลขที่บนเขา 10 ที่นั่ง ออกทันที อย่าช้าเดี๋ยวคดีจบอดไปนะครับ คอยพบกันเร็วๆนี้ ทัวร์ท่องเที่ยวบ้านสี่กอ ตามร่องรอยมือฆาตกรบ้านกกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร 3 วัน 4 คืน 3,900 บาทต่อท่าน ชม เจ้าปลาส้ม พัก บ้านนายพลรีสอร์ท ผูกมือโดยสายสิญจน์ที่ยาวที่สุดในโลก ร่วมชุดน้ำสาบานโดยพร้อมเพรียงกัน กระทบไหล่ หมอตาวิเศษ ฝ่ามืออรหันต์ สำรองที่นั่งได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อย่างไรก็ตามภายหลังเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปเป็นสาธารณะ ต่างก็มีชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ และแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก โดยต่างไม่เห็นด้วยกับทัวร์ดังกล่าว เนื่องจากจะเป็นการรบกวนวิถีชาวบ้านที่นั่นด้วย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ